ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะ มื้อนี้เป็นเช้าของวันที่ 15 กันยายน 2565 แอดก็มีข่าวดีมาบอกท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ข่าวดีสำหรับผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะเนาะ ลุงหมานค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นส่งข่าวมาเลขสายทหารนะคะท่านผู้ชมค่ะ อยู่ในใบ เดี๋ยวแอดจะเอาใบลงให้พร้อม เขาบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะท่านผู้ชมค่ะ สิล้านส่ำใดเดี๋ยวก็รู้ วันที่ 16 เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์พะนะ เดี๋ยวก็รู้ค่ะท่านผู้ชมค่ะว่าล้านเปอร์เซ็นต์แท้บ่เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของเพิ่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นบอกว่า 9 สายทหารเพิ่นบอกว่า 9 มาล้านเปอร์เซ็นต์ นี่นะคะ 9 มาล้านเปอร์เซ็นต์ เลขจับคู่ของเพิ่นคือ 96 กับ 97 เอาท่านผู้ชมลองเบิ่งว่าสิแม่นหรือบ่แม่น 9 มาล้านเปอร์เซ็นต์ 96 กับ 97 คอมเมนต์ให้เห็นเลยว่านี่คือสายทหารนะคะ สายทหารเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางวันที่ 16 กันยายน 2565 เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้คือสายทหารนะคะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แอดก็เพิ่งได้รับนี่ล่ะว่า เพิ่งฮู้จักว่า โอ้ เลขสายทหารเขายังมีบอกกันอยู่ พ่อลุงหมานลาวส่งมาบอกเนาะค่ะเนาะ แอดก็เลยอยากบอกให้ท่านผู้ชมได้ฮู้จักนำนะคะ ว่าสายทหารมาตัวนี้เด้อนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม หลักฐาน หลักฐานที่ลุงหมานส่งมาให้นะคะ สีแดงๆ แบบนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ สีแดงๆ แบบนี้นะคะ คือหลักฐานอยู่ข้างๆ ท่านผู้ชม FC ก็พิจารณาเอาล่ะกะ แคปหน้าจอไปไว้ถ้าเบิ่ง ไปไว้ถ้าเปรียบเทียบกัน ผู้ใดมัก 9 นะคะ ผู้ใดมัก 9 ก็สิถืกใจเนาะค่ะเนาะ มี 96 กับ 97 แค่นั้นเอง นี่คือตัวเลขแนวทางสายทหารค่ะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วถ้ามักถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะคะ ตัวเลขแนวทางสายทหารมีอีกอันนึงคือจากผู้ใหญ่ใจดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ จากผู้ใหญ่ใจดีนี่งวดที่แล้ว แอดหูจักกับเพิ่นงวดที่แล้ว ตามที่จริงเพิ่นเว้ามาหลายงวดแล้ว แต่ว่างวดที่แล้วเพิ่นส่งมาให้ เข้าตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ 32 งวดนี้เพิ่นก็เลยส่งมาให้แอดอีก แอดก็เลยสิเอามาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมนำกัน ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอนแอนแอนนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นส่งมาให้แอดมี 51 52 31 32 ปรากฏว่าออกที่ 332 เนาะค่ะเนาะก็เข้า 32 ก็เข้า 32 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ระบาดนี้เลขเด่น เลขเด่นนี่เป็นสูตรบนนะคะ งวดที่แล้ว 3 เด่น 3 ก็เข้า 32 นะคะ มามึงงวดนี้นำกันกับท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ งวดนี้เพิ่นส่งมาแล้ว มี 31 21 91 22 ท่านผู้ชมมักตัวใดจัดเลย แล้วก็เลขเด่นของเขา คือ 2 ถ้า 2 ก็มีแค่ 3 ตัว 92 21 22 แค่นี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่คือตัวเลขแนวทางที่ให้ท่านผู้ชมจัด ที่แบบไม่เยอะตัวและบ่เปลืองตังค์พร้อมเนาะค่ะเนาะ สายทหารเพิ่นบอกว่าเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็มีเก้าคือกัน นี่ค่ะ เอาลองมึงกับท่านผู้ชมค่ะ ถ้ามันเป็น 92 ก็โอเคดีไป ถ้าบ่เป็น 92 อาจสิเป็น 96 หรือ 97 ของสายทหารก็ได้ ถ้าสมมุติว่ามา 2 ก็มีแค่นี้ เปียงจังว่ามา 2 บ่เลขมันเด่น 2 เดี๋ยวเด้อ แอดย้อนไปกลับไปให้มึง เลขที่ตัวเด่นนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นจะเด่นบน แต่ลางคามันก็จะมาล่างนำ งวดที่มันออก งวดที่มันออก 417 เนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้มา 7 เพิ่นให้มา 7 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวด 417 ได้ 7 งวดที่ออก 405 กับ 53 ได้ 5 ตัวเดียว ได้เด่น 5 มาตัวเดียว งวดที่ออก 94 594 กับ 14 ได้ 4 ตัวเดียว <coughs> เข้าทั้งบนทั้งล่าง งวดที่ออก 83 กับ 42 ได้ 8 ตัวเดียว งวดเมื่อกี้นี่ได้ 3 ตัวเดียวนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็งวดนี้คือ 2 สิมาอีกบ่นะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของดีที่แอดเอามาฝากท่านผู้ชม อันใดดี อันใดเด็ด แอดหามาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเลขติดตัวหนึ่งนี่น่าสนใจนะคะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่ามันบ่พลาด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ห้างวดแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่ 6 สิเป็นจั่งใดแอดก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็อยากเอามาให้เล่าให้ท่านผู้ชมได้ยินนำกันเนาะค่ะเนาะ งวดแรกที่ได้มา 7 ออก 17 งวดต่อมาได้มา 5 ออก 05 กับ 53 งวดต่อมาได้ 4 ออก 14 กับ 94 งวดต่อมาได้ 8 ออก 83 งวดต่อมาได้ 3 ออก 32 กับ 83 งวดนี้ได้มา 2 สิเป็น 2 หยังคะท่านผู้ชม พิจารณาซอยกันเนาะค่ะเนาะ แอดก็ซ้ำว่าเอามาลงแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับท่านผู้ชมพร้อมนะคะ ผู้ใดที่มีตัวดีตัวเด็ดตัวดังที่สิมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับแอดในคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาเนาะค่ะเนาะ แอด 2 มันน่าจะเป็น 2 นั่น 2 นี่ แอดก็บ่ว่านะคะ คอมเมนต์มาเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แอดก็หามาฝากท่านผู้ชม เพราะว่าตัวเลขแนวทางแต่ละคนให้มามันก็หลายตัวเนาะค่ะ จักสิว่าจั่งใด แต่ว่านี่คือข้อมูลที่แอดได้มา มันก็น่าสนใจเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็น่าสนใจ เพราะว่าตัวเลขแนวทางเพิ่นให้มา มันห้างวดแล้วค่ะ อันนี้งวดที่ 6 สิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้มา 2 2 กับมึงล็อกนี่ประกอบก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ อันนี้เป็นล็อกประกอบเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมสิมึงประกอบกับมึงเลยนี่ แอดเอาลงให้มึง แคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เที่ยวก่อน 2 ก็ออก 32 นี่มันก็มี 32 32 8 มีบ่ 83 เอา 83 ก็มีค่ะท่านผู้ชมนี่ 83 ก็มี นี่แหละค่ะ เฮาก็มึงประกอบนี่แหละ แคปหน้าจอเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ อันนี้ล็อกสำหรับให้ท่านผู้ชมได้มึงประกอบเนาะ เดี๋ยวแอดจะลงเอาอีกข้างหนึ่งไว้ให้ท่านผู้ชมได้มึงประกอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางที่แอดได้มาก็ตามนี้นะคะท่านผู้ชมคะอีกครั้งหนึ่งแอดจะเอาล็อกประจำปีนี่ประกอบให้ท่านผู้ชมในเมืองน้ำพร้อมเนาะค่ะเนาะค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางผู้ใหญ่ใจดีทึ่งแนวทางจากสายทหารแล้วก็แนวทางจากผู้ใหญ่ใจดีเป็นล็อก4ตัวล็อก4ตัวเข้าตลอดปีถ้าเมืองว่ามาหอดเฮาละสิเป็นยังไงค่ะท่านผู้ชมคะแอดกะเสาะแสวงหามาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาถ้ามักถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะมีอันใดดีๆเด็ดๆแอดก็จะนำมาฝากท่านผู้ชมคือเก่าเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นคลิปตัวเลขแนวทางหวยรัฐบาลไทยหวยรัฐบาลไทยที่จะออกพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็พิจารณาตามนี้นะคะสำหรับคลิปนี้แอดขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ขอให้ท่านผู้ชมโชคหมานร่ำรวยคิดสิ่งใดขอให้สมความมาตรปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีมีชัยวันที่ 16 กันยายน 2565 ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ